ตะกี้พูดกันถึงว่าแบรนด์สุทธิชาติมายังไง
ใช่
นี่ก็คือมาจาก วินามสกุลมีวิ
นามสกุล
ก็เลยเอาวิออกเหรอ
ใช่ด้วยด้วยความเชื่อเนาะจะบอกว่าคนไทยย่อมผูกพันกับความเชื่อในการตั้งชื่อนะคะพอดีว่าท่านประธานบอร์ดใหญ่เนี่ย ท่านเอ่อเกิดวันศุกร์แล้วก็มันมันจะมีอักษรกาลกินียอยักษ์รอเรือรอลิงวอแหวนพวกนี้เนาะท่านก็เลยแบบเอ๊ะตั้งชื่ออะไรดีนะก็เห็นว่าคำว่าสุทธิชาติขึ้นต้นด้วยสอเสือก็เลยเอาคำว่าสุทธิชาติมา
อืม
กลายเป็นแบรนด์ในปัจจุบันแบรนด์สุทธิชาติ
ใช่ ดู product เขาเยอะมาก ปังปังปัง
สิบสามตัว
อืม ออกโอท็อปกันได้ทั่วประเทศเลยนะเนี่ย เพราะว่าสินค้าเยอะ
ใช่คือเอ่ออย่างกลุ่มตัวยาสมุนไพรเนี่ยเราก็จะมีเลขทะเบียนยาเนาะเราก็ทำให้ถูกต้องตามที่เขาเอ่อวาง
อ๋อ โอท็อปกี่ดาวคะเนี่ย
สี่ดาวค่ะจะมีตัวส่บู่
นี
ทั้งหมดแล้วก็ตัวแชมพูตอนนี้แชมพูยกเลิกไปสอง เอ่อสองตัวเนาะตัวอัญชันกับตัว ว่านหางจระเข้ยกเลิกไป
เอาทำไมล่ะพี่เสียดายนะ
เอ่อ เสียดายไหมมันก็แอบเสียดายเนาะเพราะว่า เออพอเราออกตลาดเราจะรู้ว่าตัวไหนขายดีไม่ดีใช่ไหม
ใช่เพราะอัญชันนี้ตั๊กแตนนั้นปลูกอัญชันเยอะมากเลยนะพี่
อัญชัน อัญชันเนื่องจากว่าโอเคเราก็ให้คนอื่น ไปเราอย่าไปรับส่วนแบ่งทางการตลาด
แต่พูด แต่พูด พูดถึงนั้นอัญชันด้วยความที่เขาฮิตมันก็เป็นดาบสองคมนะ เพราะว่ามันทำง่าย
ใช่ทำง่ายแล้วก็ในตลาดในท้องตลาดมันมีเยอะเรา
ถูกไหมคะ เยอะเยอะเยอะจริง
มุมมองเลยแบบว่าเฮ้ยเราก็อย่าลงสนามกับเขาเลยก็ปล่อยให้เขาทำไปเราก็
อย่าไปไปอย่าไปลด red ocean เลยไปเป็น blue ocean เอาให้มันสบายสบาย
ใช่ บลูบลูโอเชียนตอนนี้ก็จะมีเฮนน่ากับมะคำดีควาย เนาะ
โอ้ทำยากอยู่นะเนี่ยสองอย่างเนี้ย
ใช่ ทำไมถึงชื่อ Tree Herb แชมพูสีน้ำตาลเนื่องจากว่าตอนแรกตั้งไปอีกชื่อหนึ่งพอไปถึงสาธารณสุขจังหวัดทางเจ้าหน้าที่บอกว่าชื่อนี้มันไม่ได้นะมันดูเคลมโอเวอร์ไป ก็เลยเขาก็คิดให้เอาเอาชื่อนี้แล้วกันนะพี่
อืม
<laughs> แล้วกลายว่าเป็น Tree Herb แชมพูสีน้ำตาลขึ้นมาในสมัยนั้น
อืม
เออแล้วเราก็วงเล็บว่าเป็นทำจากมะคำดีควายนะ
อื
อ่า
มแต่มันก็สวยมากเลยนะเนี่ย
ใช่มะคำดีควายคือแชมพูของเราจะไม่ผสมสีเนาะมันจะเป็นธรรมชาติหมดเลย
อ๋อ
นะคะในตัวมะคำดีควายเรา มีเสริมสมุนไพรตัวอื่นด้วยอย่างเช่นมะกรูดเราก็มีเหมือนกันนะแต่ว่าพระเอกของเราคือมะคำดีควาย นางเอกก็คือเป็นมะกรูด
อ๋อ อืม
เฮนน่าก็จะเป็นเฮนน่าปลูกเอง
เฮนน่านี่คือชื่อของอะไรอะคะ
เฮนน่าจริงๆอ่ะเป็นเป็นชื่อสมุนไพรที่ใช้ในอุตสาหกรรมของการย้อมผมหรือเพ้นตัวของตามของชาวอินเดียค่ะ
ตั๊กแตนไม่รู้จัก อ๋อ
ใช่แต่แต่คุณสมบัติที่ของเฮนน่าเนี่ยนอกจากว่า
อันนี้ใช่ไหมคะคือลูกเฮนน่า
ใช่ค่ะ ลูกเฮนน่าค่ะ ตัวเฮนน่าเนี่ยนอกจากที่จะมีคุณสมบัติที่ว่าสีของเขาโดยธรรมชาติติดเกาะติดเส้นผมแล้ว คุณสมบัติอีกอันนึงก็คือสามารถปิดเกล็ดผมทำให้เส้นผมมีความยืดหยุ่นแข็งแรงได้ดีเหมาะสำหรับคนที่ผมขาดร่วงง่าย
อ๋อ อืม
อืม
ทำไมแอบถามนิดนึงนะคะทำไมต้องติดไว้ด้วยคะ
อ๋อเนื่องจากว่า กฎกระทรวงสาธารณสุขเขาออกมาใหม่
อ๋อ
แล้วตอนที่เราทำอันนี้เราทำมาก่อน พอเขาออกกฎฉบับใหม่ขึ้นมา
อ๋อ
เนื่องจากว่ามันเป็นคำเหมือนโฆษณาที่เคลมโอเวอร์
อ๋อใช่มันต้องระวังไว้
ทำให้เราต้อง ต้องปิดไว้ เพราะว่าเวลาเราออกบูธอย่างเงี้ย มันจะมีเหมือนกับเขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่ปลอมตัวเนาะ
ใช่สายลับมาเพื่อปลอม
ใช่สายลับมาแบบเฮ้ย
ปลอมตัวเพื่อที่จะเอาค่าอะไรนะค่าค่าอะไรไม่รู้อะแต่ที่เขาได้อะ
แล้วเราจะไม่รู้ไง เพราะว่า เขาจะมีค่านายหน้าอยู่
ใช่ใช่
ถ้าเรียกแบบภาษาบ้านๆก็คือค่าหัว
ใช่
ก็จะมีพวกนี้อยู่ดังนั้นเพื่อเป็นการใช่ใช่เป็นค่านำจับ
ค่าหัวนำจับอุ้ย
ได้รู้สึกจะห้าร้อย
อือหือ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ทั้งที่ของเราดีแต่แอบปิดไว้มากระซิบกันข้างหลัง
ใช่คือคือตอนนั้นที่ปิดเนี่ยเพราะเราไปออกบูธที่เมืองทอง แล้วเจ้าหน้าที่สาธารณสุขบอกว่าเฮ้ยคำนั้นใช้ไม่ได้แล้วเนาะปิดไว้ดีกว่าเดี๋ยวสายตรวจเข้ามาแล้วเราจะโดน
อ๋อ อ๋อ
เออก็เลย
แสดงว่ามีคนรักเราเยอะคนกระซิบมากระซิบมา
เขาก็เลยปิด ใช่จะบอกว่าแบรนด์นี้ในกระทรวงอ่ะเป็นเป็นแบรนด์ที่น่ารักกับกระทรวง <laughs> คือเขาบอกอะไรมาเราก็พยายามแบบทำตามให้ถูก
อืม ถูกถูกนี่แหละเป็นที่รักเนี่ยนะ
เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบนเนอร์เก่าที่เรายังไม่ได้ทำใหม่ ส่วนอันใหม่เราไม่ได้เอามาเพราะมันอันเล็กกว่านี้ อันนี้จะเป็นอันขนาดประมาณสองสามเมตร
อืม อืม
สามเมตรอันนี้
ก็ระดับอยู่เมืองทองมันก็ต้องอลังนิดนึงนะคะ
ใช่ โอท็อปที่สามารถเข้าเมืองทองได้เนี่ยก็คือโอท็อปตั้งแต่สามดาวขึ้นไป
<laughs> อืม
ใช่
เป็นรางวัลการันตีอย่างหนึ่งนะคะว่าเนี่ยสี่ดาว
ใช่
เข้าเมืองทองขายที่เมืองทองทุกคนเป็นแบรนด์ที่ไว้วางใจได้ก็แวะเวียนกันเข้ามานะคะเนี่ย
มีอยู่ปีหนึ่งไม่ได้ไปเมืองทองลูกค้าโทรตามค่ะ โอ้พี่ไม่ได้ไปปีนี้ขออนุญาตสั่งทางออนไลน์ได้ไหมคะ
<laughs> นี่ของเขามีวิธีการ
ใช่ใช่
หารายได้ได้เยอะมากอ๋อนี่มันเป็นแพ็กเกจใหม่เหรอคะ
อันนี้ อ๋อ ตอนแรกอันนี้คือแพ็กเกจดั้งเดิม พอเราเปลี่ยนเป็นแพ็กเกจที่อยู่ในแบนเนอร์ลูกค้าบอกว่าอันนั้นของปลอมค่ะ
อ้าวมีแบบนี้อีก
ใช่ด้วยด้วยความที่จะบอกว่า
แต่อันนี้สวยกว่าเนาะ
คนเราอ่ะจะ
ติดนะ นี่ แพ็กเกจปัจจุบันค่ะ
ใช่
โอเค เราปิดไลฟ์กันดีกว่านะคะเดี๋ยวร้อนอีก
แดดจ้าวันนี้แดดจ้า
<laughs> สองรอบแล้วสองรอบแล้ว โอเคขอบคุณมากๆค่ะพี่เอ
ขอบคุณค่ะ
จ้า แล้วแวะมานะคะเข้าประตูปั๊บเดิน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 มองด้านซ้ายนิดนึงก็จะเจอพี่เอสวยๆยิ้มรออยู่นะคะแล้วเจอกันจ้า
เออยู่ด้านซ้ายส่วนตั๊กแตนอยู่ด้านขวา
นี่เราจะ รอรับลูกค้ายิ้มหวานๆกันทุกด้านเลย แล้วเจอกันจ้า